โอ้โห บอสนี่เลือด โอ้โห เลือดเดียวนะ เลือดหนึ่งหมื่นถามจริง บุ๋มเลือดสามร้อย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มันอยู่ในรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะคะสำหรับตะลุยเซิร์ฟเวอร์ในวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า starlight dot net นั่นเองนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์เซิร์ฟเวอร์นี้กันแล้วกันนะคะทุกคน ซึ่งสำหรับ อุ๊ย เดี๋ยวนะมียานอวกาศด้วยเหรอ วิ่งขึ้นได้ปะเนี่ยสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเอ่อ <laughs> ขึ้นยานอวกาศกันตะแน่ไปแล้วเอาไม่ใช่ <laughs> ต้องวิ่งเข้าสีม่วงด้วยต่างหากแล้วที่จริงบุ๋มเคยมาเซิร์ฟนี้แล้วรอบหนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนั้นรีวิว Skyblock ไปนั่นเองนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราจะไปรีวิวเอาชีวิตรอดกันค่ะ โอ้โห เข้ามาแล้วอืม นี่นะคะกำลังโหลด map แป๊บหนึ่งดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี Survival อะไรเนี่ย เอ่อ Skyblock Creative นะคะ โอ้โห Bed War ก็มี Kill Battle ที เอ็น ที Run เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีครบจริงๆนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปกันที่ Survival แล้วกันนะคะ ปึ้ง กดไงอะกดเนี่ยเมนูก็มี โอ้ยลืมเห็น <laughs> Survival โอเค อืมทำไมเจ็บเนี่ย เอามี Protect โอเค ใช่ไหม เป็น Protect สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด แล้วก็ Player Menu กดดูซิ คลิกเพื่อรับของฟรี โอ้ นี่บอกนั่นคือของฟรี อ๋อ นึกว่าได้ เอ้า แล้วทำไมอันนี้ไม่ได้เป็นไอเนี่ย เป็นแบบชุดเกราะ อันนี้โซ่มาแทน ไม่เป็นไร ของฟรีที่จริงบุ๋มว่าเราน่าจะเสกได้นะ ใช่ไหมทับฟรีอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะเธอ โอเค เดี๋ยวขั้นแรกใส่ชุดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ โอ้ ทำไมบุ๋มเจ็บตัว อ๋อ <laughs> ใส่ชุดแน่ๆเลย แล้วก็ทับ ทับอันนี้ไหมสิไม่ต้องทับสิ ต้องอันนี้ ก็จะมีกดเพื่อเรียกหน้าต่างวาร์ปนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างร้านค้า ร้านขาย monster นะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ความสามารถของยศนะคะ การพนัน web shop market นะคะ แล้วก็ ที พี มีเลือกเพศด้วย โอเค เลือกเพศชายา แล้วก็เลือกไปก่อน เป็นมีเพศหญิงเพศชายไม่ระบุ อ่ะ เพศหญิงไปนะคะ แล้วก็เลือกฉายา ฉายา โอ้โห บุ๋มมีตังอยู่ <laughs> เดี๋ยวนะ อะไรคือลบห้าพัน ลบห้าพันนี่คือมีตังหรือไม่มี โคตรสวย โอเค <laughs> นึกว่าไม่มี มีตังอยู่ อ้าว ซื้อฉายาหมดแล้วว่ะห้าพัน <laughs> อุ้ยตรงนี้มีร่มด้วยแฮะ อ๋อโอเค กินอาหารแป๊บหนึ่ง เอาไหมพี่ยังไม่ถึงเวลากินซะหน่อย อืม โอเค เดี๋ยวเรามาทัวร์กันดีกว่านะคะทุกคนว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ rank ใช่ไหม กดเพื่อดูความสามารถของ rank อ๋อ มี วี พี นะคะ แล้วก็มี วี พี บวก แล้วก็มี เอ่อ Starlight นะคะทุกคน โอเค แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เป็น quest อุ๊ โอ้ เป็น quest zone นะคะ กดเข้ามาก็จะเจอกับ quest ให้ทำเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครที่แบบชอบ quest ต้อง ต้องจัดแล้วนะคะทุกคน โหดูซิ อันนี้คือ quest ขวานใช่ไหมใช้ potato มาแลกโอ้โหเธอ คือมันคุ้มค่าคุ้มราคามากเลย แล้วก็ฝั่งนี้ล่ะ ใช้ diamond กับอันนี้ได้เป็นเอ่อ diamond ห่อกระดาษโอเค <laughs> แล้วก็เอา diamond ห่อกระดาษมาแลกเป็นสิ่งนี้ Accent File อ่ะฮะ แล้วก็มาแลกเป็นชุดเกราะเพชรนะคะ โอ้โห quest เยอะมากนะคะทุกคนดูสิ ใครที่ชอบแบบทำ quest นี่ต้องมาเลยนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ อันนี้คือแลกหัวใช่ไหมแลกหัวมาใส่ได้ มันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ติด หรือว่าจะมีแบบพวกความสามารถต่างๆ ติดขึ้นมานั่นเองนะคะ โอ้ อันนี้คือ Blue Exo Golem อืม อย่างนี้นี่เอง กินข้าวแบบนึง <laughs> รู้สึกหิวยิ่งนัก อืม ตอนนี้ โอ้โห เลือดเราเยอะมาก เพราะว่าเราใส่ชุดเกราะนะคะทุกคน very good ค่ะ ตรงนี้มีอะไรไหมคะ น่าจะยังไม่มีนะคะ น่าจะเป็นโปรเจกต์สร้างต่อไปของทางแอดมินเขา แต่คือแบบ quest เยอะมากจริงๆอ่ะทุกคน ใครที่แบบชอบทำ quest นี่แบบ โอ้โห ต้องปลื้มปริ่มอ่ะเธอ อันนี้ quest normal นะคะ อ๋อ ตรงนี้ quest normal แล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่อ quest easy อ่า นี่คือแถวของแบบความง่ายนะคะ <laughs> อันนี้คือ quest hard นี่คือยากที่สุดนะ ใช่ไหมไม่มียากกว่านี้ใช่ไหมโอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน ใครที่แบบว่าอยากจะหา quest มาทำเล่นๆ ก็ quest เต็มไปหมดเลยนะคะ มาทำได้ โอ้โห การตกแต่งของเขานั้น ช่างสวยงามซะเหลือเกินแสงอาทิตย์เยงตามาก <laughs> โอเค ฝั่งนั้นมีอะไรเป็นสถานีอ๋อ เป็นบ้าน อ๋อ เป็นตึกอะไรอย่างงี้ป่ะ อันนี้ก็จำลองเหมือนเราแบบขึ้นรถไฟฟ้ามานะคะ โอ้โห น่ารัก ปั๊มกลับมาที่หน้า spawn กันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะ ตรงนี้นะคะเป็นอะไร เปิดกล่องเพื่อรับของ เอออู้ได้อะไรมา อ๋อ ได้พวกอุปกรณ์ขั้นต้นมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ได้ protect มาเพิ่มด้วย โอเค แล้วก็เปิดกล่องเพื่อรับผักต่างๆ อุ้ย มีผักต่างๆด้วยนะคะ ว้าว very good เลย อันนี้ free item เราเห็นแล้วเนาะ <laughs> แล้วก็มี diamond easy ไม่หากไม่รู้จะเริ่มหาของยังไง แล้วนำเสนอที่นี่เลยหืมที่นี่ dungeon ไม่ใช่ diamond เมื่อกี้เหมือนอ่านผิดหรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็น dungeon ไหมอ่ะเฮ้ย นี่ไง damage คือความแรงการโจมตีนี่ก็คือเป็นอะไรเนี่ย เขาก็จะมีอธิบายต่างๆ บอกอย่างละเอียดเลยนะคะทุกคนนะลองมาดูซิ จะโหดแค่ไหนกันเชียว โอ้โห โอ้โห โหดจริง โอ้โห โหดจริงแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะ <laughs> เฮ้ยใจเย็นๆนะ โอ้โห มันตีด้วยความแรงเจ็ดสิบแปดเลยอะทุกคน โหดจัดประหลัดบอกเกินไปแล้ว โอ้ยนี่ไง เรารับของฟรีมา หรือว่ารับของอะไรบางมาเมื่อกี้ อ๋อ เป็นของผู้เล่นใหม่นะคะทุกคน เรารับของผู้เล่นใหม่มาแล้วต้องลองใช้ จะแรงหรือเปล่า โอ้ นี่ไง ค่อยสูสีกันหน่อย เออ โอ้โห ระเบิดเลยเหรอ เป็นไง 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 อืม อืม ตีไป ไม่ตายนะคะ โอ้โห ความถึกของเขานี้ คืออะไรกัน เราควรจะเปลี่ยนชุดเกราะ <laughs> ไปใส่ชุดนั้นดีกว่าทุกคน น่าจะเป็นอะไรที่ แบบว่าแรงกว่า เพราะว่ามันดีแบบเอฟเฟกต์ติดเข้ามา เออ มาสิ ใครจะไฟยังฆ่าใครไม่ได้เลยนะทุกคนคือแบบ นี่ อุ้ยได้ของ จริงๆด้วยอุ้ยมันง่ายกว่าการไปหาขุดแร่เยอะเลยค่ะทุกคน เนี่ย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  โอ้โห สุดยอด อืม โอเค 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 ไป ปึ๊บ โห ได้ diamond มาตลอดเลยอะ diamond หาง่ายดีนะเนี่ยโอ้โอ้ ลองอีกสักหน่อย อีกสักหน่อย สักตัวหนึ่งไปจุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม โอ้โห ของเต็มตัวไปหมดแล้วแป๊บเดียว อุ๊ย มี head chicken ด้วย เอาอันนี้ออกไป เอาหัวไก่มาใส่แทน จะได้น่ารักขึ้นอะไรอย่างนี้นะ เนี่ย <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะคะ ทำการเรียกบอส กดเรียกให้ทุกสามโอ้ยมาแล้ว เฮ้ยบอสมา สวัสดีบอส บุ๊บ อืมเราต้องอ๋ออ๋อ มันมีลูกน้องอะ <laughs> ไม่ใช่บุ๋มวิ่งไปติดไฟเองอ๋อโอ้โห แรงมาก แรงมากแม่ ใจเย็นๆ ใจเย็นบอส โอ้โห บอสนี่เลือด โอ้โห เลือดเดียวนะ เลือดหนึ่งหมื่นถามจริง บุ๋มเลือดสามร้อยสู้ไม่ได้หรอก <laughs> กลับดีกว่า โอ้ my god มีบอสให้เรียกด้วย สุดยอดเลยนะคะ ที่ตรงนี้มีทับช็อปด้วย อ๋อ สามารถเพื่อเปิดอะไรเนี่ย เราขายได้เหรอ sell ขาย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันโซนนี่ไม่ใช่เหรอ ทำไมบอสเข้ามาได้ลูก บอสดูแค้น แค้นแล้วแขวน <laughs> ดูแค้นเรามากเลย เฮ้ยจะจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันนะมันนะมันนะเดี๋ยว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  ใจเย็นๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราทับ spawn ด่วนเลย <laughs> เดี๋ยวตายก่อนพอดีเนี่ย แล้วตรงนี้ล่ะ เป็น boss lobby เดี๋ยวค่อยไปนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น sex shoot น่าจะเลือกแล้วนะเมื่อกี้ เลือกเพศหญิงไปแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น title สามารถซื้อฉายาเท่ๆได้ เรา ฉายาหลังชื่อกับ ป้ายชื่อสวยๆเหรอ เฮ้ยมีด้วยเหรอ อ๋อเป็นสีใช่ไหม เรามีตังค์แค่สองร้อยกว่าบาทเองซื้ออะไรไม่ได้เลยตอนนี้ <laughs> โอเค เราฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ เป็นเหมือน quest เหมือนกันนะคะทุกคน เป็นแท่งอิฐออนไลน์ ก็มันต้องมีที่แลกของออนไลน์ใช่ไหมงั้น อ๋อใช่ไหม เป็นที่แลกของต่างๆ อันนี้ก็เป็นเอ่อกฎต่างๆของทางเซิร์ฟเวอร์นะคะ ใครที่ไม่อยากโดนแบนก็อ่านก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น warp list อ่ะฮะ เดี๋ยวค่อยไป ตรงนี้เป็น stone generator อ๋อ เหมือนแบบ skyblock อะไรอย่างงี้ปะ โห ทุกคน แล้วก็อันนี้เป็น lucky อุ๊ย อ๋อ ใช้อันนี้กับอันนี้ บุ๋มอ่านตรงนี้เป็น lucky นี่ไง lucky block ตรงนี้ทำไมเขียนว่าเป็น lucky block เอาของจาก lucky block มาแลกกันเหรอ เดี๋ยวบุ๋มมีกุญแจอยู่หนึ่งอัน เดี๋ยวหาที่แลกของแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นอีเวนต์เดี๋ยวค่อยไป อีเวนต์ไม่น่าจะมีอะไรนะตรงนี้ ไม่มีหรือว่ามี <laughs> อ๋อ ใช้แบบพวกอันนี้มาแลกเป็นของพิเศษ โอ้โห ทุกคนดู แล้วหัวแต่ละอย่างไม่ธรรมดาเลยนะ โอ้ my god ข้างนอกนี่มีอะไรไหมคะ โอ้เป็นเหมือนอีกโลกนึงเลยค่ะ เป็นโลกที่เขาเอาไว้ทำกิจกรรมกันบุ๋มไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขามีกิจกรรมหรือเปล่า ไม่รู้ Story Quest อ๋อ Event Station โอ้โห มีเยอะเลยนะคะ น่าจะสนุกเลยเนี่ย มีครบเครื่องมากเลยสำหรับเซิร์ฟนี้ <laughs> โอ้โห มี Event Trade ด้วยนะ ก็คือแบบเอาของจากอีเวนต์ไปแลกใช่ไหม แล้วก็ฝั่งนี้ล่ะคะ ฝั่งนี้เป็น Leaderboard ใช่ไหมอ่าฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับไปกันที่หน้า spawn แล้วกันนะคะ เพราะว่าเรายังไปไม่สุดนะคะทุกคน ต้องไปให้สุดแล้วอยู่ที่ไปทุกอย่าง อุ๊ย ตรงนี้มียูทูบเบอร์ด้วย ทำการอัดคลิปรีวิวเซิร์ฟ ห้า นาทีขึ้นไปได้หมดไม่จำกัดยอด sub มีแบบยูทูบเบอร์ด้วยเหรอ อืม ดีจังเลยอ่ะ เราได้ไหมเนี่ย <laughs> แอดมินยังไม่ได้ให้เรา เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาคลิปลง อืม แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ อะไรเนี่ย by s member มันคือความสามารถของอันนี้ ราคา โอ้โห สิบห้าล้าน เราไม่มีตังค์อ่ะ <laughs> เรามีตังค์แค่สองร้อยอุ้ยเข้าไปใน shop ดีกว่านะคะทุกคน มี sell ขายกับ buy ซื้อ buy ซื้อ protect ตึ๊ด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 อะไรก็ว่ากันไปนะคะ อุ้ย ดูราคา protect หน่อยแล้วกัน ราคา protect ก็ตั้งแต่ ห้าหมื่นไปจนถึง เก้าสิบ cash นะคะ หรือว่าเป็นตังเติมนั่นแหละเนาะ แล้วก็มีอะไรเนี่ยห้าแสนด้วยอ่ะฮะ อุ้ยขนแกะก็มี โอ้ยแพงนะหมื่นกว่า <laughs> ซึ่งเราไม่มีตังค์หรอก แล้วก็อันนี้นะคะเป็น sell ร้านรับซื้อของยศ วี ไอ พี <laughs> เอาเป็นธรรมดาก็ได้ อ๋อ นี่ไง ต้องมี หกสิบสี่ อันถึงจะมาแลกเป็น เอ่อ เงิน หกพัน บาทได้นะคะ ก็ อุ๊ย อันนี้เป็นแบบ เป็นแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบบล็อกได้ตั้ง สามหมื่นแน่ ซึ่งเรามีอันนี้เราสามารถได้ตั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเลยนะคะทุกคน นี่ เห็นไหม ตังค์เพิ่มขึ้นมาแล้ว โอ้โห เอาของฟรีมาขายก็ได้เหรอ อุ้ยนี่ก็หาตังค์ง่ายไปเลยนะ <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้ล่ะคะ อ๋อ หนึ่งจุดศูนย์ อี เจ็ด ก็คือ สิบ ล้าน อันนี้ก็คือราคาของเทพๆคนโหดใช่ไหม อ๋อ อันนี้ล่ะ อ๋อ เป็นหัวของอันนี้ โอ้โห แพงเหมือนกันนะเนี่ย คือแบบเป็นของเทพทรูเลยก็ว่าได้นะคะ หรือสำหรับคนที่ขยันทำ quest ขยันหาตังค์นะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็น head นะคะ อ๋อ เป็น head ต่างๆ มี animal มีทุกอย่างเลยนะคะทุกคน ตรงนี้เป็น human โอ้โห โอ้โห เยอะมาก เฮ้ย ราคาประมาณ หมื่นสี่พัน นะคะ ทุกคนก็ไม่ได้แรงมากเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับร้านค้าแล้วก็ร้านขายนั่นแหละ อืม เดี๋ยวเราไปกันต่อกันที่ฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะเฮ้ย อะไรเนี่ย ตรงนี้เป็น Story Quest นะคะ เป็น quest แบบมี story ให้เราทำได้ แล้วก็ตรงนี้เป็น how to block ใช่ไหม เป็นวิธีการบล็อกผู้เล่นคนอื่นในเซิร์ฟเวอร์เพราะรำคาญ <laughs> เผื่อแบบมีคนที่พิมพ์มาหาบ่อยๆอะไรอย่างงี้ปะ อุ้ยตรงนี้ล่ะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นการทำร้านค้าของตัวเองหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อให้สุด ตรงนี้มี market ด้วย อ๋อ นี่ไง เป็นร้านค้าที่เราสามารถมา ขายของหรือว่าซื้อของได้นะคะ เป็นของผู้เล่นเองเนาะโอเค แล้วก็นี้เป็น market อ่ะก็เป็นวิธีการทับแบบเข้าไปดูนะคะนี่ไงทับ market ad แล้วก็จำไว้ราคาก็คือจะเป็นของที่เราจะเอาเข้าไปขายใช่ไหมประมาณนั้นนะคะ <laughs> ทุกคนงงไหมไม่งงหรอกเนาะตรงนี้เขาบอกว่า โปรโมชั่นเติมเงิน ในวันเสาร์และอาทิตย์คูณ สองจุดห้า นะคะ ในราคา เก้าสิบ บาทขึ้นไป อ๋อ มีโปรโมชั่นด้วย หรือเรียกว่าเป็นโซน donate นั่นเองนะคะทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะ อัตราการเติมเงิน ห้าสิบ True เท่ากับ หนึ่งร้อย point เก้าสิบ True หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ สามร้อย ถ้า หนึ่งพัน True ได้ สองพันหนึ่งร้อย point นะคะ โอ้โห คุ้มมาก คุ้มราคาจริงๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซน donate มาดูกันบ้างว่ามีอะไร Big Cash อื้อหือ หนึ่งอันน่าจะประมาณ สิบ บาท สิบ อันก็ร้อยหนึ่งป่ะ อะไรประมาณนั้น ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ก็มีที่มาซื้อต่างๆได้นะคะทุกคน อือหือ คือแบบว่าตรงนี้ก็เป็นของของเทพทรูที่เขาแบบว่าเติมเติมกันนะคะ ก็ของก็เยอะใช้ได้เลยนะ มีแบบโอ้โหอย่างเยอะเลยนะคะทุกคน ใครที่ชอบเติมไม่ต้องมาเลยนะ มีตรงอัปเกรดด้วยนะโอ้ ฮะ บุ๋มมาวับที่ไหนเนี่ย <laughs> คลิกขวาเพื่อเปิด โอ้ยตั้งแพงอ่ะ ไม่มีตังอ่ะ เป็นดาวตีบวก อ๋อ เป็นที่สำหรับตีบวกเหรอ หรือว่าเป็นไอ้นี่ นี่ไง อ๋อ มีหินตีบวกมาบวกกับดาบ จะได้เป็นของที่ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ นั่นจะเป็นที่สำหรับตีบวกของโซน donate เนาะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราออกกันไปดีกว่า อ่ะ มาวิ่งกันต่อเพราะว่า <laughs> ยังไม่หมด เอ๊ะ มันทับไฟตรงนี้ได้ไหม อ้าว ก็บินได้นะคะในที่นี่ <laughs> บุ๋มก็วิ่งตั้งนานนะเออ ก็ว่าอยู่ เพราะว่าถ้าหากเราบินอะเราจะไวกว่าไง <laughs> กว่าจะวิ่งมาใช่ไหมล่ะ โอ้โห ก็ว่าอยู่นะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ มีอะไรต่อหรือเปล่าอืมตรงนี้คืออะไรเนี่ย อยากรู้เหมือนกันนั่นนี่ ตรงนี้เป็น My Pet อ๋อ เป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงตรงนี้ ลุงคนนี้เหรอ โอเค เป็นเชือกจับสัตว์เลี้ยงนะคะ ใช้ดินแค่ก้อนเดียวนะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบว่า Top Play Top Money แล้วก็ Top Killer นะคะ โอ้โห โหดจัดเลยเนี่ยคนเนี้ย อืมตรงนี้เป็นมีแก๊งด้วยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นคำสั่งของแก๊งต่างๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ก็มีแบบตั้งแก๊งให้ได้ แต่ว่าเสียตังค์สี่หมื่นในการทำแก๊งนะคะ ประมาณนั้น โอเคหมดหรือยัง <laughs> spawn เขาใหญ่มากบุ๋มวิ่งแบบ ไม่ทั่วถึง item น่าจะเห็นไปแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็น free and enchanting อุ๊ย อุ๊ย ตรงนี้คลิกฟรีด้วย อี เอ็กซ์ พี อู้ very good เลยค่ะ แล้วเอาดาบมา enchant อีกได้ไหมแต่เราไม่มี lapis อะมี lapis ฟรีปะ อืม นี่ไง เฮ้ย โอ้โห lapis เยอะมากนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอามาตีบวกอีกรอบนึงได้หรือไม่ ไม่ได้ เพราะว่านี้มันตีบวกอยู่แล้วนะคะ ก็ นี่เลย สุดยอดไหมล่ะเธอ โอเค <laughs> ประมาณนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันต่อ ฝั่งนี้เป็นอะไรคะ แลกเช็คเป็นเงินสด ตรงนี้มีธนาคารเอ้ย ซื้อเช็คเงินสด ไหนดูซิ หนึ่งหมื่นบาท ซื้อเช็คไปอย่างนี้หรอ อ๋อ ราคาของไอเทม คือแบบถ้าหาก อ่า ราคาของไอเทมนั้นมันแพงเราก็เอาเช็คไปแลกได้นะคะ เราวิ่งไปกันต่อฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า ไม่ต้องวิ่ง <laughs> เดินมาก็ได้ อุ้ยอะไรเนี่ย เป็นเหมือนกระทงเลยอะเธอ ใช่ไหม มันต้องเป็นกระทงแน่ๆเลย ถ้าเราเดาไม่ผิด ฝั่งนี้มีอะไรอีกไหมคะ Name Center เลือกรวม quest ฉายาต่างๆมากมาย เดี๋ยวค่อยไป <laughs> ขอแบบทั่วๆก่อน โอ้โห ฝั่งนี้คืออะไร บอส quest อ๋อ เป็น quest แบบเวลาเราไปทำบอสแล้วฆ่าบอสได้ใช่ไหม ก็เอามาแลกอะไรต่างๆพวกนี้ โอเค เข้าใจ อ่าฮะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ <laughs> ตรงนี้คือบอส monster นี่บุ๋มต้องไปใช่ไหม มันมีแบบเป็นบอสห้องต่างๆ ซึ่ง มันตรงนี้เป็น dungeon ตรงนี้เป็นบอส แล้วก็ตรงนี้เป็นบอส easy โอเค <laughs> ไปบอส easy ดีกว่า มากันแล้วนะคะ ก็ให้เราเลือกได้ว่า จะเอาเป็นบอสตัวไหนดีใช่ไหม งั้นบุ๋มจะเอาเป็นศัตรูเก่านะคะ นั่นก็คือ อะไรก็ไม่รู้นะคะ เมื่อกี้เป็นลูกโครงกระดูก มาไหมอะมีที่ให้เก็บของแสดงว่าเขากลัวว่าของเราจะตก อ๋อ นี่นี่ นี่เหรอ โอ้โห เลือดหนึ่งหมื่นเดี๋ยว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 ใจเย็นน้อง เดี๋ยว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 นึกว่าแบบเลือกมาแล้วมันแบบ มันจะไม่ขนาดนี้ทุกคน โอ้โห น้องตาแดงมาเลยอะใจเย็นดิ เฮ้ย คุยกันได้ <laughs> ตีไปตั้งนานเลือดน้องไม่ลดเลย โอ้ my god โอ้โห เราต้องดาบแรงกว่านี้นะบุ๋มว่า ดาบเราแค่นี้ทำอะไรน้องไม่ค่อยได้เลย โอ้โห ตีตั้งนานเหลือแปดพัน โอ้ my god ไม่ได้จะสู้ได้ เออ ไอ ไอขอกลับดีกว่า <laughs> โอ้ย ต้องขอโทษทุกคนที่ไม่ได้ไปต่อนะคะ โอ้โห รุนแรงมากนี่ใช่ไหมบอสล็อบบี้ อ่ะ ว่าแล้วเชียร์อ่ะ มาโผล่ตรงนี้จริงๆด้วย <laughs> แรงอ่ะโท อันนี้ยังไม่ไปเลย ลองไปนี้ดูบ้างดีกว่า อืม ฝั่งนี้คืออะไรคะ แล้วเข้าไปได้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดเข้าไปปะ กดป้ายด้วยนะจ๊ะ อ่า กดป้ายมาแล้วจ้ะ ทำการเรียกบอส ปึ้ง โอ้ นี่ไงบอสมาอีกแล้ว โอ้โห บอสแต่ละตัวเลือดหนึ่งหมื่นทุกคนคิดดู แต่ว่าตัวนี้น่าจะตายเร็วอยู่นะ เพราะว่าบุ๋มตีแป๊บเดียวก็เลือดลดละ แต่ว่า <laughs> ก่อนอื่นบุ๋มต้องกินอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวไม่มีแรงสู้ ปึ๊บ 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 เออ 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 โอ้โห อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ลืมดู ดีนะของไม่ตก <laughs> โอ้โห ตีแรงเหมือนกันนะคะทุกคน ตรงนี้เป็น Food and Iron Farm ไปสิ ยังไม่ไป อ่า Iron Golem สวัสดีจ้ะ อ๋อ เอามาแลกของต่างๆได้นะคะ น่ารักจังเลยอ่ะ ไหนดูซิ ตรงนี้เป็นที่สำหรับฟาร์ม โอ้โห น้องหมูให้เราฟาร์มเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ very good เลยค่ะทุกคนอุ้ย Iron Golem ก็ตายไม่ยากนะเธอ อ๋อ ไม่น่าล่ะ อืม อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เองนะ ซึ่งเรา โอ้ เดี๋ยวนะ เอาอะไรออกไปหน่อยดีกว่า <laughs> เพราะรู้สึกว่าเราอยากจะฟาร์มเหมือนกัน ปั๊บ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 ลองมาตีเล่นได้นะคะ ก็ อุ้ย มีให้แลกด้วยนะ อืม ไม่ใช่ว่าฟาร์มไปเฉยๆเนี่ย ฟาร์มแล้วก็มาแลกของตรงนี้ได้ด้วย โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปกันที่ เอ่อ ที่เดิมดีกว่า <laughs> อ่ะ เอาที่ไหนเนี่ย เดี๋ยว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 โอเค <laughs> ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย เหลือฝั่งนู้นนางบุ๋มยังไม่ไปสุดเลย โอเค ตรงนี้เป็น shop มาแล้วใช่ไหม ตรงนี้เป็น พี วี พี Gate นะคะ แล้วก็มี Space Station เราจะไม่ไป Space Station ตรงนี้เป็นกำลังทำนะคะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้น่าจะยังไม่มีอะไรมากมายเนาะ โอเค เขาน่าจะกำลังทำเป็นสวนหย่อมสวยๆให้วิ่งเล่นกันอะไรอย่างนี้นะคะ อ่าฮะ น่าจะยังไม่มีอะไรนะคะ น่าจะไปหมดแล้วหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับหน้า spawn ของเขา <laughs> เดี๋ยวเราเข้ากันไปกันที่วาร์ปกันบ้างดีกว่า เพราะว่ายังไม่ได้ไปที่อื่นเลย ก็จะมีโซนสร้างบ้านแบบฆ่ากันไม่ได้หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีสอง แล้วก็ขุดแร่ฆ่ากันได้ Nether มีสร้างบ้านหิมะนะคะ สร้างบ้านโซนหิมะ แล้วก็ทะเลทราย ทุ่งหญ้า อะไรเนี่ย ว่าไปโซนสร้างบ้านป่าไม้ ซึ่งเราจะไปที่มันฆ่ากันไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าเราไม่อยากจะให้ใครมาแบบทำลายบ้านเรา แล้วก็แบบมาฆ่าเราอะไรอย่างนี้ เฮ้ย โอ้โห ก็มีคนมาจองพื้นที่กันเยอะอยู่นะ บุ๋มต้องหาพื้นที่สำหรับสร้างบ้านสักครู่นะคะทุกคน
Two thousand years later.
โอเคนะคะทุกคน บุ๋มคิดว่าบุ๋มน่าจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ เพราะว่ามันดูแบบดูดีอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปวางโต๊ะคราฟก่อน <laughs> โต๊ะคราฟให้มาเยอะมากแม่ ให้ตายเถอะ เราจะคราฟอะไรนะ กล่องใช่ปะโอเค ก็จะใช้ไม้นี้แล้วกัน <laughs> ดูทีเธอคือแบบของเราเต็มตัวไปหมดแล้ว อ่ะ เอาสักสองกล่อง จะได้เก็บทีเดียวให้มิดชิดนะคะ โอเค เก็บไม้ดำ โอเค <laughs> ขวานหายไปไหนอะท้าฟรีใหม่ก็ได้ มีขวานนะคะ แล้วก็มีหิน มีกระจก อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้อะไรเนี่ย อีแท่งอิฐออนไลน์ อ๋อ ถ้าหากเข้ามาออนไลน์นานมันก็จะได้แท่งอิฐใช่ปะ ซึ่งเราบอกว่าเราจะทำบ้านแถวนี้ อุ้ยแต่ว่า อุ้ยตรงนี้ดีกว่าโธ่ สรุปก็คือ เอาตรงนี้นะคะ <laughs> เลือกตั้งนานได้ตรงนี้ โอเค หวังว่าเขายังไม่มีใครแบบไปทำอะไรตรงนั้นบ้านของเรานะ อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาทำบ้านสักครู่หนึ่งนะคะ อาจจะมืดๆนิดนึงเพราะว่าบุ๋มไม่มีทอชนะคะทุกคน โอเค ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราเอาโต๊ะคราฟมาวางในบ้านก่อนเพราะว่าเราต้องได้ทำสิ่งสิ่งนึงนะคะ นี่เลย เราจะทำเป็นสแลบเยอะๆเลย เพราะว่าเราจะปูข้างบนนะคะทุกคน นี่ นี่คือข้างหน้าใช่ไหม บุ๋มก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำไปรอบๆบ้านทั้งหมดเลย นี่ แล้วก็เหลือฝั่งนี้นะคะปึ๊บนี่ ก็จะเป็นหน้าตาบ้านของเราประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นบ้านที่ easy เช่นเคย สไตล์ Swiftie Craftmer แล้วก็ทำกระจกแผ่น น่าจะใช้เยอะอยู่นะ พอแล้ว ก็วางไป โอ้โห นี่มันก็จะบั๊กนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าบุ๋ม เอ่อ ไม่ได้เอาเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด มานะคะทุกคน ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เป็นบ้านที่ง่ายมากๆเลยนะคะ เอ๊ะ หรือว่าจะวางข้างล่างด้วย เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือทำข้างล่าง อ่ะ แบบนี้ยังน่ารักกว่าเลย อือฮึ ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราทำกล่องไว้ในบ้าน จะได้เก็บของพวกนี้เข้าในกล่อง แล้วก็ไปอพยพของที่เหลือมาไว้นะคะทุกคน วาง protect นะ วางได้ ปึ๊บ นี่เรียบร้อย ต่อไปก็ อุ๊ย เดี๋ยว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 ลืมทำประตูบ้าน <laughs> โอ้โห ทำทุกอย่างยกเว้นประตูบ้านจริงๆเราเนี่ย ก็จะ น้องอย่าบักสิลูก อืม ไม่เป็นไร เรามีไม้ดำ ปึ๊บ เอ๊ะ หรือสิ่งหนึ่งก็คือ บุ๋มต้องไปทุบเอาน้องเข้ามาไว้ด้วยนะคะ เป็นเตาของเรา เตาที่น่ารัก เตานั้นไม่ใช่เตา เฮ้ ไม่ใช่ <laughs> นี่คือมุกหรือเปลือกหอย เอ่ม อุ๊ย อุ๊ย ปิดได้แล้วอ่ะ <laughs> โอเค วางเตาไว้ ปึ๊บ อืม เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับบ้านของเรา ตรงนี้นะ โอเค <laughs> อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลืมวางกระจกตรงนี้ อือหือ ทำไงนะทีเนี้ย กระจก อันนี้ประตูก็กว่าจะปิดได้นะ ไม่เป็นไร เรามีวิธีลงตรงนี้เลย แล้วก็เอากระจกวางตรงนี้ เราเป็นรั้ววางแทน รั้วจะบั๊กไหม บั๊ก โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> ออกดีกว่านะคะอ้าว อ้าว อ้าว ไม้ดำหายไปไหน นี่ไง อืม นี่ โอเคนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นี้นะคะใครที่กำลังมองหาเซิร์ฟเวอร์แนวชีวิตรอดหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ที่มีแบบทุกอย่างนะคะว่าจะเป็นมินิเกม Skyblock อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถลองมาเล่นกันได้ที่เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้